สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะคะ โทรศัพท์นะ น่าจะเป็น memory เต็มนะคะ ก็ตัดคลิปไปนะคะ หนูขออนุญาตนะ เริ่ม เรามาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้า สมมุติว่าหนูตัดต่อคลิปไม่ได้นะคะ หนูจะใส่จุดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เอาเป็นว่าทราบ ทราบ ทราบกันนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ หนูจะใส่คำว่าจุดหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อี พี ที่สองร้อยนะ ก็จะเป็น สองร้อยจุดหนึ่ง นะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ว่าเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าตัดต่อได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นพระคงลำพูนนะคะ พระคงลำพูนรายการนี้ เอาสี่ร้อยนะคะ พระคงนะคะ ขอประทานอภัยในความไม่สะดวกนะคะ มันผิดพลาดนะคะ มันผิดพลาดกันได้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะพระเหรียญสวยๆนะคะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ ไปเผื่อบางท่านนะ อาจจะเจอ อ่า เปิดเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าหนูไม่ได้ตัดต่อนะคะ รายการพระนะคะ มีราคาตั้งแต่ สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มค่า ซี โอ ดี เก็บปลายทางนะคะ สำหรับพระที่มียอดนะคะ สามร้อย นะ ขออนุญาตเก็บเพิ่มนะคะ สามสิบ บาทนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ ราคานี้ก็เป็นราคาที่เข้าเนื้อเยอะแล้วนะคะ พี่นะต้อง ขออนุญาตเก็บเพิ่มนะคะ นี่แจ้งไปแล้วเนาะ เอา เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ โอ้โห เอาจริงๆไม่ทราบที่เลยนะคะ มีโค้ดด้วยนะ นี่ต่อโค้ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอา แปดร้อย นะคะ สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะ ถัดมานะคะ หลวงพ่อวังนะคะครูบาวังนะคะ อ่ารายการนี้เอาสี่ร้อยนะคะพี่นะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ทราบแต่ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวังนะคะ นี่ด้านข้างเหรียญนะคะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ อ่าหนูดูตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าใช่พระจังหวัดตากหรือเปล่านะคะเป็นพระจังหวัดตากนะคะครูบาวังนะคะ นี่เหรียญปีศูนย์หกนะคะ วัดบ้านเด่นนะคะพระจังหวัดตากนะคะครูบาวังนะเอาเพียงแค่สี่ร้อยนะคะ ถัดมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะคะเอาสี่ร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นรายการนะคะหลวงปู่อ่าหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะ เหรียญนี้ เอาแปดร้อยนะคะเอาแปดร้อยนะ มาเรามาต่อกันที่เหรียญนะคะ หลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะรายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ นี่หน้าพระสวยๆนะคะพี่นะคมๆนะ ด้านข้างเหรียญนะคะเราก็จะเห็นมีเส้นขอบตัดนะคะเหรียญปีสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่นะ ที่ระลึกนะคะในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ มีหลังยันนะคะยันแล้วก็เลขยันอักขระนะคะชัดเจนนะตัวหนังสือนะเป็นแท่งคมนะคะสวยงามนะเหรียญนี้นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระกิ่งนะคะโอ้อันนี้พระกิ่ง มีก้น อุดด้วยนะคะมีอุดนะแล้วก็มีตัวอุอยู่นะคะ ขออนุญาตนะคะเขย่าแล้วมีเสียงนะคะ อ่าไม่แน่ใจว่า พระกิ่งชัยวัฒน์ ที่ไหนนะคะหนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะรายการนี้นะโหพระสวยมากเลยนะ นี่เอาแปดร้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เขย่ามีเสียงด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ เอ่อ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเอียนะ ถ้าอ่านชื่อเหรียญผิดต้องขอประทานอภัยนะคะ นี่นะยันนะคะ เอาแปดร้อยนะคะ รายการนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะ นี่ ที่ระลึกนะคะ ในงานฉลองอายุครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ วัดบ้านด่านนะ อำเภอศรีประจันนะ อ่า ไม่ใช่นะคะ อำเภอประจัน อ่ะ เอาเป็นว่า จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ บางทีนะ ก็ตัวหนังสือนะคะ มองไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ อ่า ด้านข้างเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ นี่ เหรียญคมๆ ชัดๆ ลึกๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่นะ เอาเพียงแค่แปดร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่เลยนะคะ เอาสามร้อยนะคะ ไม่ทราบที่นะ ขอประทานอภัยนะคะ ถัดมานะคะ อ่า หนูใส่ไม่ทราบที่นะคะ ใส่ไม่ทราบที่นะ วัดบ้านด่านนะคะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ พระไม่ทราบที่นะคะ หนูใส่ไม่ทราบที่นะคะ ด้านข้างเหรียญนะคะ จะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะ ห่วงก็มีคราบปิ้นนะคะ ยันอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะ <coughs> ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รายการนี้นะคะเอาสามร้อยนะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นคูณลาภนะคะ คูณยศนะ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญปีสามแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะ ถัดมานะคะ อ่า แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยนะคะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนนะ ด้านข้างนะคะ เป็น เส้นขอบตัดด้านหลังนะคะ นี่เป็นห่วงในตัวนะคะ รายการนี้นะ มียันนะคะ แล้วก็อักขระนะคะ ชัดเจนนะ ถัดมานะคะ อ่าหนูใส่ไม่ทราบที่นะ เมื่อกี้หนูอ่านดูเหมือนจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ วัดบางวัวก็ไม่ใช่นะ เอาเป็นว่าหนูใส่ ใส่เหรียญหลวงพ่อดิ่งแล้วกันนะคะ เอาห้าร้อยนะคะ รายการนี้นะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ เอาห้าร้อยนะคะ รายการนี้นะ ถัดมานะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยนะคะ เวียพระครูวิราชแดงนะคะ อายุครบแปดสิบสองปีนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะ ชัดเจนนะคะ ยันอักขระนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะคะ นี่ รายการนี้หนูเอาเพียงราคาแค่สี่ร้อยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เอาเพียงแค่สี่ร้อยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะ นี่ด้านข้างเหรียญนะคะ จะเป็น ขอบกระบอกนะคะ ขอบกระบอกนะ ห่วงในตัวนะคะ รายการนี้นะคะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ พร้อมส่งนะคะ รายการนี้ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ วัดบางเฮียนะคะ รายการนี้เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียสองสี่แปดสามนะคะ รายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะนี่ ด้านข้างเหรียญนะคะ ก็จะเป็นมีเส้นขอบตัดนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ ตัวละด้านหลังนะคะ หลังเหรียญนะก็จะเป็นพื้น มีเส้นขนแมวนะคะ วิ่งนะ นี่มีเส้นเสี้ยนวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ตรงอักขระนะคะ ชัดเจนนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ นี่โอ้โห สวยมากนะ เดี๋ยวดูนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะ ศรีสะเกษนะคะ รายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะ อืม เส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะ ดูเดิมๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะ หน้าพระนะคะ ตาจมูกปากไรผมนะคะ โหเส้นประคำนะคะ ชัดเจนนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ พระไม่ทราบที่นะคะ โอ้โห แต่ว่ามีตัว พระนะ เหมือนปางสมาธินะ น่าจะเป็นเหมือนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีอยู่หลายปางมากนะคะ นี่เป็นปางสมาธินะคะ นี่เป็นเหมือนเหมือนพระนาคปกนะคะ เอาเป็นว่าไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ ใส่สี่ร้อยนะคะ รายการนี้นะคะ อ๋อ หลวงพ่อคูณ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ถัดมานะคะ อ่า อันนี้เอาเพียงแค่สามร้อยนะคะ พระซุ้มกอนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ เราจะเห็นลวดลายนิ้วมือนะ เวลาแกะออกจากพิมพ์นะคะ เวลากดเข้าไปในพิมพ์เนี่ย ตรงด้านข้างก็จะตัดตัดตัดนะคะ เนื้อเกินนะ อาจจะใช้วัสดุที่เป็นไม้ไผ่หรือเหล็ก เราไม่ทราบนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะตัดปาดปาดปาดออกนะคะ นี่ เอาสามร้อยนะคะ พระซุ้มกอนะ ถ้าปลายทางมีค่าเดินทางเหมาเหมานะคะ สามร้อยบาท เอ้ย สามสิบบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ ด้านข้างเหรียญนะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะ ถัดมารายการสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นหูยาลพบุรีนะคะ นี่หูยาลพบุรีนะ เนื้อชินเงินนะคะ รายการนี้เนื้อเป็นเนื้อชินเงินนะ ชินเงินหรือชินตะกั่วนะคะ หนูไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเอาห้าร้อยนะคะ รายการนี้เอาห้าร้อยนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ทั้งสองช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกัน แล้วก็จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆ ราคาเบาๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ